ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พามาเก็บกระเทียมคือเก่าค่ะ เห็นนกบินไปถ่ายบ่ทันค่ะถ่ายบ่ทัน ให้เบิ่งวิวค่ะ สวยงาม เก็บกระเทียมค่ะพี่น้อง เก็บกระเทียมเด้อค่ะ กระเทียมป่ากระเทียมป่า มื้อใดก็พามาเบิ่งแต่ห้วยเนาะค่ะพู้นค่ะเห็นนกบ่ค่ะ โอ้ทั้งแม่ทั้งลูกค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันบินค่ะพี่น้อง บินมาทางนี้แน่ไปแล้วค่ะ อยู่ไกล สวยงาม ตามธรรมชาติค่ะ มื้อนี้ได้พาสวามีมาเป็นหมู่อ้อบังเป็ดค่ะ มีเป็ดตัวหนึ่งอยู่ในห้วย โอ้หลายตัวอยู่ค่ะพู้นอยู่ฝั่งทางของกลางน้ำค่ะเบิ่ง ทั้งนกทั้งห่านค่ะพี่น้อง วิวสวยสวยมื้อนี้บรรยากาศดีดีค่ะ มาค่ะมามาเก็บกระเทียมเป็นหมู่จานเนี่ยพี่น้อง พายางไปป่ากระเทียมค่ะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะ ประจำเจ้าประจำ เดี๋ยวย่านไล่ตาค่ะ เดี๋ยวจะเสียเบิ่งตอนจะเข้าป่าแล้วค่ะ จ้าพี่น้อง เบิ่งค่ะ เกิดน้ำหอดข้างทางค่ะ แมนเบิดค่ะเขียวๆนี่ ยาวเลยค่ะ เข้าป่าเข้าป่ากัน บ่เอาข้างทางค่ะบ่เอาข้างทาง อู้ตรงนี้คืองามแต่ <laughs> ตัวนี้งามค่ะงาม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 มันมาเกิดสิ่งน้ำต้นใหม่ค่ะงาม เดี๋ยวจะขอตัดกันเด้อค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งจักหน่อยก่อนตัด เห็นบ่ค่ะ เข้าไปทางในแมนเบิดค่ะพี่น้อง อันนี้มื้อนี้ให้เบิ่งอันทางนอกๆค่ะ แมนเบิดค่ะเขียวๆป่ากระเทียม เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องทำเวลาทำเวลาค่ะ จ้าพี่น้องเดี๋ยวพา ย่างเข้าไปเบิ่งข้างในค่ะ ไปตัดข้างในข้างใน บรรยากาศดีดีโอ้ยังค่ะ แดดส่อง นี่ค่ะพี่น้องมันจะต้นง่ายๆค่ะ เงาแน่เงาแน่ มาเด้อค่ะเก็บกระเทียมเป็นหมู่จ้าเนี่ย เก็บกระเทียมป่าจ้า จะสิหาหมองตั้งกล่องอยู่ค่ะ ตั้งกล่องทิ้งไว้ ข้างใน ไปเบิ่งข้างในค่ะ เชเคกาดองกวนกีเชเคกาโลทุชู ไปเบิ่งหมองจะเอามือนั่นค่ะต้นหน่อยมือนี้มามันสิใหญ่บ่ ตัวเสียพรลิเฟอร์ แฟนจ้าว่ามันคือบ่มีดอกเที่ยเพิ่น ให้บอกว่าให้เก็บเลือกเอามันเป็นดอก มื้อนั้นฝรั่งก็พากันตัดอยู่ข้างในนี่ค่ะ แม่นเบิดค่ะพี่น้อง ตรงนี้คือทรงงามงาม งามเบิดซุหม้องค่ะ หาหยัง หาเลือกเอา แม่นเบิดค่ะพี่น้องแม่นเบิดค่ะ จะหาหม้องตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ทางนี้ก็งามค่ะ แม่นเบิดแม่นเบิด โอ้ย มื้อนั้นฝรั่งมาเอากวาดเรียบค่ะ แต่ก็งามอยู่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิเห็นค่ะ โอ้ อยากให้เห็นนำกันเนาะค่ะ ยามตัดยามหยัง คันตัดมือเดียวมันก็บ่ถนัดแหมค่ะ มาเด้อค่ะตัดกระเทียม เก็บกระเทียมป่าจ้าพี่น้อง หลายคักหลายแน่ค่ะ เต็มป่าเต็มดงค่ะ อยากเอากลับเมืองไทยได้เด้ค่ะ คือนานกลับได้แท้พี่น้อง จะสิเอาไปเฮ็ดแห้งคือเก่าค่ะ เฮ็ดแห้งเก็บได้โดนค่ะพี่น้องบ่มีบูดมีเสียค่ะ เลือกเอาต้นที่มันเป็นดอก อย่าลายตาเด้อ เห็นบ่ค่ะ มีดอกพร้อม ดอกมันเราก็เอาไปอั่น ถนอมอาหารได้ค่ะ ไปแช่น้ำส้ม ทางฝรั่งเขาเจ้ามักกินค่ะ ไปแช่น้ำส้มกินค่ะ เขาเจ้ากินส้มเขาเจ้าบ่มีปัญหาค่ะอยู่นี่ โอ้ งามค่ะ ต้นห่างก็งาม นี่ค่ะ กำลังอวบอัน หาหม้องวางกล้องก็บ่มีค่ะพี่น้อง ตัดมือเดียวค่ะ ก็อยากให้เก็บนำกันเนาะค่ะ สะออนค่ะพี่น้อง สะออนคักค่ะ อยากย้ายป่านี่ไปไว้บ้านเราเด้เนาะ อืม นี่ค่ะ เดี๋ยวอันจะขอตัดกันเด้อค่ะ ตัดมือเดียวมันบ่ถนัดบ่ถนัดค่ะพี่น้องเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกลับมาดูแมนเบิดค่ะพี่น้องสะอ่อนคักมาเด้อค่ะสะอ่อนปลากระเทียมน้ำจาก ก่อนอื่นขอทำเวลาก่อนค่ะมื้อนี้แฟนให้เวลาหนึ่งชั่วโมงพุ่นวะ เดี๋ยวสิบ่ทันค่ะทำเวลาก่อนค่ะเดี๋ยวกลับมาพอกันค่ะ มือกล่องดีพี่น้อง ตัดกระเทียมตัดกระเทียมทำเวลาเมื่อใดก็มาแบบฟ้าวๆค่ะ กระเทียมกระเทียม ทำเวลาพร้อมค่ะพี่น้อง เขาชวนกลับแล้ว มักธิดาชวนกลับบ้าน ทางนี้กับมันค่ะพี่น้องโอ้ยอยากมีหมูเก็บค่ะ อยากมีหมูมาเก็บ งามค่ะงามแน่ค่ะ เก็บกระเทียมเก็บกระเทียม อันที่ทั่วละ เลือกเอาแต่ต้นง่ายๆค่ะ สวยงาม ได้ถุงหนึ่งเหรอคะ เอาหมองนี้แล้วก็สิกาแล้วค่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืม กดติดตามจ๋าในด้วยค่ะจะได้มีกำลังใจพามาเก็บกระเทียมป่าอีกค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ คือสิฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะ ฝากกลับบ้านค่ะพี่น้องหิวข้าวค่ะสิเที่ยงแล้วค่ะ เอาไว้โอกาสหน้าพอกันใหม่เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ